สดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ Isuzu D-Max V-Cross ตัว All New ติดตามเพจเรามานานนะครับ วันนี้ได้โอกาสเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ เลือกใช้เป็นโช๊คอัพ YSS E Series นะครับ เป็น Full Set นะครับ มี YSS Spring Performance นะครับ คู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็น YSS E Series นะฮะ แฟนเพจติดตามเราจากสงขลานะครับ เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างกันนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ นัดหมายเข้ารับบริการบอกวันนี้พี่พอจะมีเวลาว่างไหมนะครับ โทรเข้ามานะครับ เรามีเวลาเราแจ้งได้เลยนะครับ เข้ารับบริการได้นะครับ สำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับ อยู่จังหวัดไหนนะครับ ใช้รถไหน ปีไหนรุ่นไหนนะครับ อยากได้ช่วงล่างแบบใดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามปรึกษากันได้นะครับ จะได้เลือกใช้โช๊คอัพช่วงล่างที่ตรงกับความต้องการนะครับ หรือตรงจุดกับจุดประสงค์การใช้งานให้มากที่สุดนะครับ การที่ เห็นคนอื่นใช้นะครับ โช้คเหล่านั้นอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้นะครับ การใช้งานของเรานะครับสำคัญที่สุดนะครับ ยังไงลองคุยกันดูก่อนนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนใช้งานประมาณไหนนะครับ จะได้เหมาะสมนะครับ เลือกโช้คที่เหมาะกับเรานะครับ ไม่ใช่อยากได้แบบตัวนั้นแบบเขานะครับ แต่เขาใช้แบบแข็งมานะครับ หลายๆท่านก็แข็งนะครับ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนมาแล้วนะครับ โช๊คอัพชุดหนึ่งใช้งานนานนะครับ ใช้มากกว่ายางหนึ่งชุดแน่นอน โช๊คอัพนานๆทีถึงจะเปลี่ยนนะครับ อยากให้เลือกโช้คให้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะกับการใช้งาน ก็ถ้าเลือกไม่ถูกไงลองโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ที่ร้านของเราก็มีโช๊คอัพสำหรับรองรับการใช้งานที่กว้างมากๆนะครับ สำหรับท่านนี้นะครับ เลือกใช้เป็น yss e series นะครับ เนื่องจากเน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ เดินทางไกลนะครับ ข้ามจังหวัดอย่างวันนี้นะครับ จากสงขลามานนทบุรีนะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ไว้วางใจให้เราดูแลรถยนต์ของท่านนะครับ โอเควันนี้ก็จบงานเรียบร้อยนะครับ ติดตั้ง setup นะครับ และตั้งศูนย์แบบ matching เรียบร้อยนะครับ สำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทร 0865691915 นะครับ ผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ อยากได้โช๊คอัพแบบไหนนะครับ ใส่กับรถยนต์รุ่นไหนปีไหนนะครับ ลองสอบถาม ปรึกษากันเข้ามาดูได้นะครับ ทางทีมงานของเรานะครับ มี ข้อมูลให้นะครับ นัดหมายเข้ามานะครับผมขอบพระคุณนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ จากสงขลามานนทบุรีสุดจริงๆนะฮะ ขอบพระคุณนะครับ ดูแลให้เรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ